ค่ะเพื่อนๆเรามาทำปลากันก่อนเนาะแกงปลาน้อย นี่แม่อองได้ปลาน้อยมานี่ปลาปลาขาวปลาสร้อยเขาเรียกปลาสร้อยเนาะปลาสร้อยหรือว่าปลาที่เขาเอาไปย่างทำปลาย่างอะเนาะ แล้วก็จะมาแกงหน่อหน่อไม้เปรี้ยวเนาะเนี่ย แต่ว่าแม่อองจะแกงคนอีสานแกงนะคะจะแกงง่ายๆนะคะ เพื่อนๆคอยดูนะว่าแม่อองแกงแบบไหน ในสิบนาทีนี่ได้กินเลยนี่แม่อองมีเอ่อเอ่อเครื่องปรุงก็นี่นะคะใบมะกรูด อาตะไคร้ กระเทียมหอมแดงพริกแห้งเออแล้วก็ขาดไม่ได้เลย ผักอีตูนะคะ ผักอีตูแม่อองซื้อเอ่อวันนี้ต้นบ้าน ยอดไม่มีแม่อองซื้อมาห้าบาท ห้าบาทอีตู แล้วก็เอ่อ ต้นหอม ต้นหอมต้องใส่ด้วยนะคะแกงลาวบ้านเราเนี่ย เนี่ยนะคะเดี๋ยวแม่อองจะมา โขกพริกเลยเนาะโขกพริกเลย อ่า เราจะโขก บุบบุบนะคะไม่ไม่ ใส่เลยนะคะ อันนี้เราจะแกงแบบบ้านนอก อ่าบ้านแม่อองเนาะสูตรบ้านแม่อองแกงไม่ยาก มีอะไรก็ใส่ไป ตะไคร้ใส่ลงไป จะไม่ละเอียดนะคะจะบุบๆนะคะเพื่อนๆนะคะ พริกแม่อองใส่แปดเม็ดใส่ไม่เยอะค่ะ กระเทียมใส่ลงไปเลย อันนี้สูตรนี้ไปไร่ไปนาอยู่กลางทุ่งนาอะไรก็แกงกินได้นะคะ ไม่ไม่พิถีพิถันอะไรไม่ ไม่ใช่ว่าจะมี กะทิกระเทอะถึงจะแกงได้ไม่ใช่นะคะ คนอีสานนี่เขาก็พื้นบ้านเป็นยังไงเนาะ คือไปนานี่นะคะไปไล่ไปนาเนี่ยไปไล่ไปนาเนี่ย อ่า เอาปลาร้าสับอ่ะเขาเรียกแจ่วบองอะไรเงี้ยไปถุงเดียวพอแล้วไปหาเอาข้างหน้านะคะ ได้อะไรก็แล้วแต่แกงไปเลยนี่ แค่นี้นะคะแล้วก็โขกเลยนะคะต้องใส่เกลือหน่อย ที่แม่อองใส่เกลือนี่ให้เขาโขกง่ายนะคะ ให้เขาโขกง่ายเขาจะเยมาหยาบนี่ ใส่ลงไปเลย โขกเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวแม่อองโขกให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะคะ หยาบนะคะพอแล้วนะคะทีนี้เราก็ไปทำปลา วิธีทำปลาค่ะ เอาช้อนมานะคะ นี่นะคะ เกล็ดออกก่อนนะคะ เกล็ดเราไม่เอานะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะกล้องชัดไหมคะ เดี๋ยวแม่อองขยับกล้องให้ดูก็ได้ ไกลเนาะ ทำง่ายๆนะคะเพื่อน ปลาน้อยเขาเรียกปลาน้อย แต่กินได้นะเดี๋ยวแม่อองจะบั้งบั้งให้ก้างเขาขาดเลยกินได้เลย บางคนเขา เขาทำไม่เข้าใจนะเขาทำไม่เข้าใจเขาไม่เอาเขาบอกกินไม่ได้ ถ้าแม่อองทำนี่กินได้หมดเลยนะคะกินได้หมดเพราะว่าเราทำ ทำให้ให้ เขาเอขาดเลย ก้างเขาขาดเป็นท่อนเลยหั่นทีๆนะคะ นี่ มีดแม่อองคมไหม อันไหนคม นี่นะคะเราหั่นอย่างนี้เลยนะคะเพื่อน หั่นอย่างนี้กินได้หมดเลยนะคะ ไม่คม แม่อองลองเล่มนี้สิ อ๋อนี่คมอยู่ อย่างนี้นะคะ อืม ไข่ออกมา เนี่ย ทำอย่างเงี้ย ทำจนหมดทุกตัวเลยแล้วก็ พอทำเสร็จแล้วก็ ปาดท้องเขา ก็เอาควักไส้ขี้เขาออกมา อย่างนี้นะคะเนี่ย แล้วก็กินได้หมดนะคะเพื่อนๆเนี่ย เพราะเราหั่นทีแล้วก้างเขาก็ขาดนี่ไข่มีไข่ทุกตัวเลย ถามพ่อค้ามีไข่ไหมแม่อองซื้อมาโลห้าสิบบาทนะคะปลาน้อยนะ พ่อค้ามีไข่ไหมเขาบอกว่า บางหน้านี้ บางตัวก็มีบางตัวก็ไม่มีเพราะว่าเขาปล่อยไข่ไปตั้งแต่เดือนหกแล้ว นี่นะคะทำอย่างนี้นะคะเดี๋ยวแม่อองขอทำให้เสร็จก่อนเนาะ ค่ะเรามาแกงกันเลยนะคะติดแก๊สเลย โอ้แม่อองเอาพัดลมออกก่อน ลงไปเลยนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ปลาแม่อองไม่เยอะก็จะใส่น้ำประมาณนี้นะคะ ตามด้วยเครื่องเลยค่ะ เครื่องแม่อองตำโขกหยาบๆหยาบนะคะแบบบ้านนอกนะคะนอกเราจะแกงประมาณนี้ นี่ พริกหกเม็ดนะคะไม่เผ็ดนะคะ เพื่อนอยากจะกินแบบนี้ก็ทำตามได้นะคะ ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ นี้บ้านนอกของเราจะแกงแบบนี้อยู่ที่ไหนก็แกงกินได้ไม่ยากไม่ลำบาก นะคะ อ้าว ก็เอาน้ำปลาร้าไปใส่อะไรหมด ใส่เดี๋ยวแม่อองเอาน้ำปลาร้าในหม้อเลยเนาะ สามช้อนนะคะพอ น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วอันนี้ นี่ เพราะว่า ก็เอาน้ำไปหมดแล้ว อืมพอ เดือดแล้วเราก็จะใส่ปลานะคะ ตามด้วยหน่อไม้เปรี้ยวของเรา หน่อไม้เปรี้ยวแม่อองใช้ถ้วยเดียวนะคะนี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ หน่อไม้เปรี้ยวเราทำเอง เสร็จแล้วเราก็ใส่ผงนัวนะคะ ค่ะช้อนเดียวพอค่ะ ปิดฝาก่อนนะคะรอให้น้ำเดือดดีๆก่อนนะคะ โอ้เดือดแล้วนะคะ หลังจากนี้เราจะใส่ปลาเลยนะคะปลาที่เรา เตรียมไว้นี่ไข่เยอะแยะเลย อืด อุ้ย ไม่เอาตกใจ ปิดฝาก่อนนะคะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ นะเขาหอมนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนค่อยดูนะเปิดดูเลยนะคะเดี๋ยว ปรับกล้องก่อน เปิดดู โอ้ ได้แล้วเนี่ย แม่ออมก็จะใส่ ผักแล้ว ขอชิมรสก่อน ก่อนจะใส่ผักโอ้ได้แล้วไข่โอ้ ชิมรสก่อนนะคะ อือหือ เยี่ยมเลย ใส่ต้นหอมลงไป ใบมะกรูดลงไป ใบมะกรูดต้นหอม เสร็จแล้วก็ใส่ ใบนางรักนะคะใบนางรักนะคะ ใบนางรักแล้วก็เป็นอันว่าเสร็จค่ะ นะคะ แกงปลาของเรา แกงปลาน้อยใส่หน่อไม้เปรี้ยวแกงแบบอีสานบ้านนอกนะคะนี่ สุกแล้ว ไม่ต้องคนนะคะเดี๋ยวเละนะคะ อ่าปิดแก๊สเลยนะคะปั๊บอ่า โอ้โห ไข่เยอะเพื่อน ปลาน้อยแม่ออง ตักให้ดู โอ้โห ไข่เป็นไข่นะคะนี่ ปลาน้อย แกงปลาน้อยใส่หน่อไม้เปรี้ยว นะคะ อร่อยแน่นอน เพื่อนๆเข้ามาชมกดฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง กดฟรีไม่เสียตังค่ะ แต่แม่อองหิวข้าวซะแล้วเห็นแกงเนาะ ค่ะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ อันนี้ก็มีแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ